ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูระบบเกียร์นะครับอขอยกตัวอย่างเป็นเกียร์ธรรมดาเป็นของดูโอนะครับตัวนี้เป็น เจ็ด speed ครับรวมกับเกียร์ถอยด้วย ก็มีปัญหากันนะครับเกียร์พังครับเกียร์พังกันหลายคันอยู่ไอ้รถรุ่นนี้เกียร์ดูโอนะครับเกียร์เริ่มฝืดเริ่มเข้ายากเริ่มดังเริ่มหอน เป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้เกียร์พังก็คืออันดับแรกคือ น้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์ขาดโดยไม่รู้ตัวนะครับสำหรับ สมาชิกท่านใดเจอปัญหาแบบนี้ก็อย่าลืมเช็คตามคลิปนี้เลยครับ ก็โดยทั่วไปถ้าเป็นระบบเกียร์ออโต้มันจะมี เข็มนะครับเขาเรียกเกจเนี่ยวัดดึงออกมามันจะเห็นระดับน้ำมัน เกียร์จะมี mark บอกอยู่ว่าจุดนั้นเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่เงี้ยเหมือน เข็มเกจของไอ้น้ำมันเครื่องเนี่ยผมดึงออกมาก็จะมีขีดอยู่ครับเห็นบอกว่าเนี่ย ระดับนี้ เติมได้ระดับนี้น้อยไปต่ำไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น ของเกียร์ธรรมดามันจะไม่มีตัววัดอะไรเลยครับเนี่ย ครับเป็นเกียร์ออโต้ก็จะมี เข็มมีเกจดึงออกมาวัดระดับน้ำมันเกียร์ได้ของน้ำมันเครื่องก็จะมีส่วนเกียร์ธรรมดา โดยส่วนมากจะไม่ค่อยมีครับเราเน้น เวลายกคลัตช์นะครับ ยกคลัตช์เสร็จแล้วก็ถ่ายน้ำมันเกียร์ รอบนั้นไปก็โดยโดยประมาณก็ประมาณสองลิตรครึ่งประมาณนี้ครับก็ถ้าสมมุติว่ารถมีปัญหาระบบน้ำมันเกียร์รั่วครับโดยเฉพาะ รถใช้นานไปพวกซินพวก ชุดไอ้ ลูกยางอะไรต่างมันก็จะสึกหรอตามอายุครับเห็นไหมครับจะมีคราบน้ำมันไหลออกมาตามบูชต่างๆเนี่ยอย่างบูชคันโยกเข้าเกียร์อย่างเงี้ยก็จะรั่วซึมก็จะมีน้ำมันเยิ้มออกมาครับ เป็นเหตุผลให้ทำทำให้นะครับน้ำมันเกียร์หายแล้วก็จะมีผลต่อเครื่อง เอ่อระบบเกียร์นะครับทำให้เกียร์พังเดี๋ยวเรามา เอ่อเช็คกันนะครับระดับน้ำมันเกียร์ว่าเราเช็คยังไงมาตรฐานแบบไหน ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างรถคันนี้ให้ดูแล้วกันเพราะว่า บางคนบอกว่ารอเปลี่ยนทีเดียวพร้อมยกคลัตช์ยกชุดคลัตช์อะไรเงี้ย แต่หาไว้หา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 ไม่ว่ารถเกียร์พังก่อนจะจะยกคลัตช์นะครับเพราะว่าน้ำมันเกียร์มันขาดอ่ะเริ่มเลยครับ ก่อนอื่นนะครับอ่าให้ทำการ ขึ้นแม่แรงครับถอดล้อเลยครับอ่าฝั่งเกียร์นะครับฝั่งเกียร์จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตรงข้ามกับพวงมาลัยนะถ้าเป็นพวงมาลัยจะเป็นของชุดเครื่องครับเดี๋ยวเรามายกแม่แรงขึ้นครับใช้แม่แรงสองตัวก็ดีครับเป็นตะเข้แล้วก็ตัว อ่า มือหมุนนะครับเราจะได้ปรับระดับได้เดี๋ยวผมขอยก แม่แรงขึ้นเลย หลังจากนั้นถอดล้อเลยครับถอดล้อออกเลย อ่า พอถอดล้อเสร็จครับเอ่อถ้ารถคันไหนมันจะมีซุ้มล้อนะครับเขาเรียกว่ากันโคลนเลยครับ ที่มันติดอยู่ด้านข้างเงี้ยก็ให้ถอดออกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่เห็นไอ้ ชุดเกียร์นะครับเป็นตัวเกียร์เพราะว่ารถคันนี้รู้สึกว่าที่บังโคลนนะครับกันฝุ่นกันน้ำเนี่ยมันหายนะครับมันขาดไปแล้วก็เลยไม่ได้ใส่มันก็เลยง่ายต่อการที่จะมองเห็นครับตอนนี้ผมได้มองเห็นไอ้ตัวเปิดฝาน้ำมันเกียร์แล้วครับ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ นี่นี่นี่คือตะตุ่มตัวนี้ครับตัวไอ้เปิดดูน้ำมันเกียร์นะครับด้านข้างนะครับ เรามาดูครับว่าน้ำมันเกียร์มันหายยังไงนี่ครับเห็นไหมเห็นคราบต่างๆนะคือคราบน้ำมันเกียร์นะครับเนี่ย ที่มันไหลเยิ้มออกมาจากเครื่องเอ้ยจากเกียร์ครับแล้วก็ใต้ท้องรถนะครับ อมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เห็นไหม จะเป็นพวกน้ำมันหยดนะครับเวลาจอดจอดทิ้งค้างคืนนี่จะมีน้ำมัน เกียร์นะครับฝั่งนี้เป็นน้ำมันเกียร์หยดลงพื้นเต็มนะครับฝั่งนู้นจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับอ่า ก็ ออกได้หลายอย่างครับบางบางคันก็จะออกตรงไอ้ ซินนะครับเออตรงเพลานะครับเนี่ย ยางยางตรงเพลานี่ถ้า มันเสื่อมมันก็จะไหลออกนะครับน้ำมันเกียร์ออกจากหัวเพลาได้นะครับก็จะมีซินหัวเพลาอยู่ถ้าสึกหรอก็ต้องเปลี่ยนนะครับ หลังจากนั้นเรามาทำการปรับระดับเอ่อดูน้ำมันเกียร์ครับ ก็พอดีผมเตรียม แม่แรงตัวนี้ไว้เพื่อจะได้ปรับระดับให้ง่าย เดี๋ยว อย่าลืมนะครับเตรียมไม้บรรทัดเหล็กไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูค่ามาตรฐานของมันให้เอาวางไว้ตรงริมนี้ครับริมฝั่งไอ้ ประตูนี่ครับ วางไว้เลยอย่างนี้ฮะ วางไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อืม นี่เลยเอาตรงริมนี้เลยครับนี่ริมนี้เลย ริม ริมฝั่งไอ้ทางประตูนะครับวางอย่างนี้นะครับขนานกันเลยนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะเริ่มปล่อยแม่แรงแล้วครับ ทำการปล่อยแม่แรงแล้วก็จะวัดระดับกัน ชึบ อันดับต่อมาให้เราเปิดไอหัว ตรง วัดไอตรงเติมน้ำมันเกียร์นะครับหรือ เปิดดูตรงหัวน้ำมันไอตัว หัวน็อตนี้ครับด้านข้างนี้เปิดออกมาเลยครับนี่ นี่คือน้ำมันเกียร์นะครับเราสามารถเติมตรงนี้ได้นะครับหรือเติมหัวบนก็ได้ครับแต่ผม ถนัดเติมตรงนี้ครับสังเกตเห็นรูไหมครับ เราจะมองเห็นน้ำมันเกียร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าวัดระดับน้ำมันเกียร์นะครับ อ่า นี่ครับ อย่างเป็นไซส์มาตรฐานสากลของผมนะครับ อ่าเท่าที่ผมได้ทำการเติมแล้วก็ถ่าย น้ำมันเกียร์หรือยกคลัตช์ยกเกียร์นะครับผมจะเติมน้ำมันเกียร์อยู่ที่ระดับสองลิตรครึ่งอ่าหรือสอง สองลิตรจุดเจ็ดห้าประมาณนั้นนะครับไม่เกินสามลิตรนะครับพอเราวัดระดับได้มันจะอยู่ประมาณสิบห้าเซนนะครับ อ่าตัวนี้ครับ อยู่ประมาณสิบห้าเซน สิบห้าเซนหรือหกนิ้วนะครับวัดระดับมาตรฐานที่เราเคยยกคลัตช์ยกเกียร์แล้วก็เติมน้ำมันเกียร์ใหม่ล่าสุดนะครับโดยการโดยการเทน้ำมันเกียร์ทิ้งแล้วก็ เติมน้ำมันเกียร์ใหม่สองลิตรอ่า สองลิตรครึ่งหรือสองลิตรจุดเจ็ดห้าไม่เกินสามลิตรครับวัดระดับมาจะได้ประมาณสิบห้าเซนหรือหกนิ้วครับแต่ตอนนี้เรามา เอ่อขึ้นอยู่ประมาณสิบเจ็ดนิ้วครับนี่ น้ำมันเกียร์ยังไม่ไหลออกมาครับเดี๋ยวขอปล่อยแม่แรงลงนะครับ เพื่อจะดูเกจระดับน้ำมันเกียร์ครับผมขอคลาย แม่แรงไหลลงครับชึบชึบ สังเกตนะครับเข็มมันจะเอย อ่าเนี่ย เครื่องมันจะหย่อนลงเรื่อยๆครับอ่าตอนนี้ผม ตกมาแล้วครับเนี่ย ระดับของผม จานจานเบรกนะครับจานเบรก ไว้ริมฝั่งประตู แล้วก็เอานิ้วชี้เทียบมานะครับตอนนี้ได้สิบห้าเซนกับหกนิ้วนะครับ ระดับมันเห็นไหมฮะ ตอนนี้ระดับเนี่ยเอา อืม นี่ สิบห้าเซนอ่า กับหกนิ้วอ่าหรือหกนิ้วนะฮะเอาคู่ขนานเอา เหล็กเทียบกันนะครับได้ประมาณนี้แต่น้ำมันเกียร์ไม่ไหลนะครับแสดงว่าน้ำมันเกียร์ขาดเยอะเลยครับเนี่ย เหตุผลที่ทำให้เกียร์เข้ายากแล้วก็เสียงดังอาจจะเสียได้ครับเดี๋ยวเราทำการเติมน้ำมันเกียร์กันเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมขอเติมน้ำมันเกียร์ก่อนที่จะเติมน้ำมันเกียร์ขอให้ยกขึ้นนะครับยกไอ้ แม่แรงขึ้นนะครับเพื่อจะเราจะได้เติมน้ำมันเกียร์เข้าไปไม่ให้มันไหลนะครับเดี๋ยวผมขอยก แม่แรงขึ้นก่อนนะครับ อ่ะ ดูนะครับตอนนี้ผมยกไม่แรงขึ้นก็จะสูงขึ้นประมาณ สิบเก้าเอ่อเอ่อ สิบเก้าเซนนะครับหรือเกือบแปดนิ้วนะครับตอนนี้ สูงขึ้นละเดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันเกียร์กันเลย นี่ผมใช้เบอร์นี้อยู่ครับถ้าเป็นของเอ่อ รถเกียร์ธรรมดาของดูโอใช้น้ำมันเกียร์เบอร์เก้าสิบ เตรียมเลยครับเตรียมอุปกรณ์ที่จะเติม ใช้ท่อยางครับ สวมเข้าไปเลยตรงรูนี้ ท่อยางเข้าไปนะครับสวมเข้าไป จึ๊บแล้วก็เตรียมท่อ ตัวนี้ก็ใช้กลวยนะครับกลวยสวมเข้าไป อ่ะแล้วก็ยกขึ้นหน่อยนะครับเพื่อจะได้เติมน้ำน้ำมันเกียร์ให้มันไหล ลงไปเยอะๆอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการเติมน้ำมันเกียร์เข้าไปละ ก็เหตุผลนะครับทำให้รถ พังนะครับเกียร์พังเดี๋ยวเติมน้ำมันเกียร์เข้าไปนะครับ น่าจะประมาณครึ่งลิตรได้แล้วเนี่ยนะน้ำมันเกียร์ขาดเยอะเลย อ่ะเติมไปทีละนิดหน่อยมันจะไหลลงช้าหน่อยนะครับ เพราะว่ารูรูมันเล็ก อ่าแล้วก็ยกให้มันสูงๆครับ สูงกว่าไอ้ รูน้ำมันเกียร์นะครับ ก็จะไหลค่อยๆไหลลงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมน้ำมันเกียร์สักพัก ครับสรุปว่ารถเอ่อคันนี้น้ำมันเกียร์แห้งเยอะเลยครับผมเติมไปหนึ่งลิตรนะครับแกลลอนหนึ่งนะครับเนี่ย ก็ ผมตั้งค่าไว้ ระดับความสูงไว้ที่ยี่สิบเซนนะครับยี่สิบเซนหรือแปดนิ้วครับเพราะว่าค่ามาตรฐานมันอยู่ที่สิบห้าเซนหรือห้านิ้วตอนนี้ผมเพิ่มไปอีกสองนิ้วครับผมเติมน้ำมันเกียร์เข้าไปหนึ่งลิตรแล้วยังไม่ล้นเลยครับยังไม่ล้นท่อออกจากไอ้รูรูรูนี้เลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอเปิดแกลลอนใหม่นะครับอ่าอีกแกลลอนน่าจะลิตรครึ่งนั่นแหละเดี๋ยวผมเปิดอีกอีกแกลลอนนะครับเติม เพราะว่าน้ำมันเกียร์หายเยอะเลยครับนี่เดี๋ยวเติมอีกแกลลอนนะไม่ไม่ถึงแกลลอนหรอกเดี๋ยวเติมอีกสัก นิดหน่อยแล้วก็รอให้วัดระดับมันล้นมา เดี๋ยวเติมไปอีกนะครับ ทำการ กรอก น้ำมันเกียร์เข้าไปเลยครับเมื่อกี้เติมไปก็ใช้เวลาหน่อยครับเพราะว่ารูมันเล็กนะครับ รูมันเล็กแล้วก็ มันค่อนข้างไหลลงช้าหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมเติมไปอีกสักประมาณ อ่า ประมาณนี้พอ น่าจะ ลิตรลิตรนิดๆนะครับอ่าเดี๋ยวรอให้มันไหลลง สักพักนะครับ ยกขึ้นช่วยหน่อยนะ ยกให้มันถึงสูงไว้ จะได้ไหลลง นี่ดูระดับมันครับมันค่อยๆไหลลงไหลลง น้ำมันเกียร์แห้งเยอะครับก็มีหน้าทำไมขับแล้วมันใส่เกียร์นะครับใส่เกียร์หนึ่งพอจะเข้าเกียร์สองนี่ติดนะครับดังแก๊กแก๊กต้องค่อยๆเหยียบนะครับ เป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้เกียร์พังเร็วนะครับแล้วก็เกียร์เสียงดังเข้าเกียร์ยากก็ตัวนี้นะครับน้ำมันเกียร์แห้งเนี่ย ซุ้มตามซุ้มล้ออย่างเงี้ยน้ำมันเกียร์กระเด็นออกมาเราไม่แน่ใจว่ามันออกตรงที่ ซินปากเพลาหรือเปล่าไม่รู้หรืออาจอาจจะมาจากเกียร์ด้วยข้างท่อนบนนะครับซิน ตัวบูชเกียร์นะครับอาจจะมีการสึกหรอนะครับ ก็ทำให้น้ำมันเกียร์หยดหายนะครับอตอนนี้ผมเติมแล้วเดี๋ยว จะทำการเช็คระดับละ อ่ะเดี๋ยวเราถอดเอ่อท่อออกเลยครับ ถอดออกเลยปึ๊บ อ่ะมาดูครับ ตอนนี้น้ำมันเกียร์ไหลออกแล้วครับก็แสดงว่าเราเติมน้ำมันเกียร์เข้าไปได้เยอะละ เห็นไหมครับมันจะไหลออก มันจะมองเห็นหรือเปล่า เตรียมที่รองน้ำมันไว้ด้วยนะครับ นี่ตอนนี้น้ำมันเกียร์เต็มรูเลยครับเนี่ย ก็ไหลออกละแสดงว่าล้นละ เติมได้เยอะละ จะไหลหยดลงนะครับตอนนี้เรามาวัดค่าดูไว้ระดับที่ยี่สิบนะครับ อ่ายี่สิบ ยี่สิบเซนหรือแปดนิ้ว ตามมาตรฐานมันจะอยู่ประมาณสิบห้าเซนนะครับสิบห้าเซนหรือหกนิ้วตอนนี้เราเติมไปที่ยี่สิบเซนนะครับ แปดนิ้วละสูงไปแปดนิ้วนะวัดฐานอย่างนี้ครับก็น้ำมันเกียร์เต็มรูครับไหลออก ถามว่าเราจะปล่อยออกได้ก็ปล่อยก็ก็คือปรับไม่แรงลงครับหย่อนไม่แรงลงเดี๋ยวผมจะเติมไว้สักประมาณ อ่ะถอยลงถอยถอยไม่แรงลงครับ นี่ อ่าตอนนี้ผมจะเอาไว้ สิบแปดเซนนะครับหย่อนลงมาเหลือสิบแปดเซนเจ็ดนิ้วเผื่อไว้นะครับเพราะว่า อ่า นี่ผมหย่อนลงมาแล้วครับเหลือสิบแปดเซน สิบแปดเซนกับเจ็ดนิ้วครับดูน้ำมันเกียร์ไหล ล้นนะครับไหลออกมาละ ก็ผมจะขอเติมเผื่อไว้นะครับเอ่อเผื่อไป สักหนึ่งนิ้วนะครับแต่ก่อนมันสิบห้า เพิ่มมาเป็นสิบแปดนะครับสามเซนแล้วก็อีกหนึ่งนิ้วเป็นเจ็ดนะครับเพราะว่ารถคันนี้ น้ำมันเกียร์มีจุดรอยรั่วเยอะครับผมก็จะเติมเผื่อไว้ครับก็น้ำมันไหลออกเยิ้มน้ำมันไหลออกนะครับแสดงว่าเต็มละ เดี๋ยวทำการปิดฝาเลยครับ ปิดฝาจุกไว้เลย เพราะเราเติมเผื่อไว้ละ เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ไหลหายอีกครับเพราะว่ามันมีรอยรั่วอยู่ ก็ไม่เป็นไรเติมเผื่อไว้สัก นิดหน่อยไม่เป็นไรถ้าเติมเยอะไปก็ไม่ดีครับ การขับเคลื่อนของเกียร์มันจะ ไม่ดีนะครับเพราะว่าน้ำมันเกียร์เยอะไปก็ไม่ดี ทำการปิดฝาเลยครับ อืมปิดฝาให้แน่นนะครับ เดี๋ยววางกล้องก่อน โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ตัวนี้ผมเติมเผื่อไว้ ค่ามาตรฐานมันอยู่ที่ สิบห้าเซนหกนิ้วผมเติมไว้เอ่อ สิบแปดเซนเจ็ดนิ้วเพิ่มไปอีกหนึ่งนิ้วครับกับอีกสามเซน ถ้าเป็นเซนก็สามเซนถ้าเป็นนิ้วก็หนึ่งนิ้วเผื่อไว้ครับเพราะว่าเกียร์จะไป น้ำมันเกียร์รั่วเยอะอ่ะทำการประกอบเหมือนเดิมครับก็ถ้ามีไอ้ซุ้มล้อกันโคลนก็ใส่เหมือนเดิมคันนี้หายแล้วก็ประกอบล้อ ก็เป็นคลิปสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์รั่วน้ำมันเกียร์ขาดแล้วไม่รู้ว่าน้ำมันเกียร์หายยังไงให้มาวัดระดับตรงนี้ดูนะครับมาตรฐานอยู่ที่สิบห้าเซนหรือหกนิ้วครับ ใช้ไม้บรรทัดเหล็กวัดทาบตรงนี้ครับริมฝั่งประตู อ่าแล้วก็ส่วนที่ต่ำสุดวัดชี้ลงมา ก็โอเคครับก็ทำให้เกียร์เราอยู่กับเรามานาน ได้ทุกวันนี้ก็เพราะใช้วิธีนี้นะครับดีกว่าปล่อยให้มันหาย แล้วก็ขับไปฝืนขับไปก็พังครับชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามครับขอบคุณครับ